สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของสารที่ใช้ป้ายขั้วทุเรียน ว่าสารเนี้ยมันคือสารอะไร มีอันตรายกับผู้ที่บริโภคทุเรียนหรือไม่ คือโดยธรรมชาติแล้วการสุกของทุเรียนนั้นจะไม่สม่ำเสมอกัน แม้ว่าจะเป็นลูกเดียวกันหรือว่าผลเดียวกันก็ตามนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเจอนะคะ ซื้อทุเรียนมาทานแล้วก็มาแกะเองนะคะ พูแรกอาจจะสุก พูสองไม่สุกนะคะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นปัญหานะคะเรื่องของทุเรียนนะคะ แม้ว่าจะเป็นลูกเดียวกันก็ตาม ก็จะสุกไม่เสมอกัน ลักษณะเช่นนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกินแล้วก็การส่งออกด้วยนะคะ อีกทั้งค่ะก็การสุกเนี่ยจะใช้เวลานาน โดยเฉพาะทุเรียนพันหมอนทองเนี่ยใช้เวลานานถึง 9 ถึง 13 วัน ขึ้นอยู่กับความแก่ของผล เมื่อใช้เวลานานค่ะก็จะสูญเสียน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเนี่ยจะหายไปถึง 20% นะคะ นั่นก็คือ การส่งออกเนี่ยผู้ส่งออกก็จะเสียรายได้ไปด้วยนะคะ 20% การบ่มนะคะจึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนเนี่ยสุกเสมอกันในเวลา 4-6 วัน แล้วก็ยังช่วยลดการ สูญเสียน้ำหนักลงได้มากกว่า 10% การบ่มผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนที่ทำให้สุกเสมอกันจะนิยมใช้เอทิฟอน ซึ่งเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชที่ปลดปล่อยเอทิลีนมีพิษค่อนข้างต่ำและสลายตัวได้ง่าย มีความคงตัวในสภาพกรดจัด แต่ในสภาพที่กรดน้อยลงเช่น เมื่อละลายน้ำหรือเมื่อซึมเข้าไปในไซโตพลาซึมของเซลล์พืช สารจึงจะสลายตัวและปลดปล่อยเอทิลีนออกมา โดยจากการศึกษาล่าสุด ในปี 59 ของดร.พีรพงษ์แสงวนางกูลและคณะ จากศูนย์เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ได้ดำเนินการศึกษาปริมาณสารเอทิฟอนตกค้างในผลทุเรียนบ่ม ก็พบว่าการบ่มทุเรียนด้วยสารละลายเอทิฟอนนี้ ในสภาพจำลองการจำหน่ายในประเทศ มีสารตกค้างที่เปลือกมากกว่าการบ่มในสภาพการจำลองการส่งออกทางเรือ ซึ่งใช้ระยะเวลานานกว่า สารจึงมีระยะเวลาในการสลายตัวได้มากกว่า เมื่อพิจารณาวิธีการบ่มก็พบว่าการบ่มทุเรียนโดยการชุบผลในสารละลายเอทิฟอนเข้มข้น 0.2% และ 0.4% มีสารตกค้างในส่วนเปลือกมากที่สุดและมากกว่าการบ่ม โดยการป้ายเฉพาะบริเวณรอยตัดที่ก้านผลด้วย โดยผลทั้งหมดที่ทั้งบ่มแล้วก็ไม่บ่ม ก็พบว่าไม่มีสารตกค้างในเนื้อผลที่รับประทานได้เกินมาตรฐานไทย มาตรฐานสากล แล้วก็มาตรฐานของยุโรปด้วย คือส่วนมากเนี่ยไม่มีสารตกค้างในส่วนเนื้อเลย มีเพียงบางผลที่พบสารในปริมาณที่น้อยมาก โดยผลที่พบสารตกค้างในส่วนเนื้อมากที่สุด เป็นผลที่บ่มโดยการป้ายขั้วด้วยสารละลายเข้มข้น 52% มีสารตกค้างเพียง 0.190 มิลลิกรัมต่อเนื้อทุเรียน 1 กิโลกรัมเท่านั้น ดังนั้นการบ่มทุเรียนด้วยสารละลายเอทิฟอนจึงมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ส่วนจะมีบางกรณีบางคนที่เข้าใจผิดว่าชาวสวนนะคะใช้ยาฆ่าหญ้ามาป้ายขั้วทุเรียน อันนี้ก็ยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอน สารที่ใช้ป้ายขั้วนั่นก็คืออิทิฟอน ซึ่งมีความปลอดภัยสูง ดังนั้นจึงไม่ต้องตื่นกลัว จากการเจอคลิปในโซเชียลต่างๆ ขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารเคหะเกษตรฉบับที่ 192 ปี 60 กรมวิชาการเกษตรและสมาคมทุเรียนไทยด้วยค่ะ ช่วงท้ายคลิปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ